Nissan almera turbo ดาวน์เริ่มต้น 5,555 บาท ฟรีชุดแต่งสวยๆ แบบนี้รอบคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบนะคะนิสสันเมกาออโตโมบิลค่ะ วันนี้โบพามาชม Nissan almera turbo นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้านะคะได้มีการแต่งติดสเกิร์ตนะคะของ Maximus รอบคันสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับติดล้อแม็กขอบ 17 นั่นเองนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของดิสเบรกสีแดงเพื่อให้มันตัดกับตัวรถมากขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 5,555 บาทเท่านั้นเองค่ะ และรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Almera EL นั่นเองนะคะสำหรับด้านข้างนะคะจะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของมือจับตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม keyless นะคะ เวลาเปิดเนาะก็คือเพียงแค่พกกุญแจเท่านั้นนะคะ กดปุ่มลูกค้าก็สามารถเปิดประตูขึ้นรถได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะโบมีการติดคิ้วกันศาสตร์ให้นะคะ ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ แล้วก็มีการติดฟิล์มนะคะ ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์ม high cool แบบเซรามิกเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้เลยค่ะ และส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะมีการติดสเกิร์ตด้านข้างนะคะ เป็นลายของ Maximus เช่นเดียวกัน ก็คือสเกิร์ตตัวนี้นะคะ จะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูด้านหลังกันนะคะ แล้วมาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกติดสปอยเลอร์หลังค่ะ แบบยกสูงนั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นสเกิร์ตทางด้านท้ายนะคะ ตัว Maximus นะคะจะเป็นท่อหลอกคู่นะคะ ซ้ายขวาเลย อันนี้ก็เพิ่มความสวยงามนะคะทำให้รถดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และในชุดของเขานะคะ เรายังมีถาดยางท้ายรถให้ด้วยค่ะ เวลาลูกค้าขนของนะคะ ของเปียกของชื้นก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะถาดยางตัวนี้ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ดูแลง่ายด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็ได้เข้ามานั่งอยู่ในรถแล้วนะคะคอนเซ็ปต์ของ Almera นะคะก็คือให้ความกว้างนะคะนั่งสบายนะคะ ในรุ่นตัวนี้นะปกติแล้วเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าเราได้ติดตั้งนะคะเบาะหนังให้กับลูกค้าทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้านะคะ ด้านข้างประตูนะคะ พร้อมกับเบาะนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ตามใจชอบเลย และสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ ปกติ EL จะไม่มีตัวหน้าจอตัวนี้ แต่ว่าโบได้ติดตั้งเป็นจอทัชสกรีนให้นะคะ ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นกล้องด้านท้ายให้ด้วยค่ะ แถมพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ยังเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่สามารถใช้คำสั่งนะคะ บนพวงมาลัยเพื่อสั่งให้จอเพิ่มเสียงลดเสียงทำงานได้ด้วยค่ะ พิเศษชุดแต่งสวยๆ แบบนี้นะคะ ออกรถใช้เงิน 5,555 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามโบได้เลย ต้องบอกก่อนเลยว่ารถมีจำนวนจำกัดนะคะ พิเศษลูกค้าเก่านิสสันลงทะเบียนรับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท และสิทธิข้าราชการอีก 10,000 บาท และใครที่ยังลังเลอยู่นะคะ สามารถโทรมาคุยรายละเอียดกับโบก่อนได้นะคะ ที่ 0887605868 ค่ะ และโบยังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ พร้อมส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีไปเลยค่ะ และสุดท้ายนี้โบต้องฝากกดไลค์กดแชร์เพจนิสสันเมกาออโตโมบิลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ